แปลว่าสื่อโซเชียลนั้นมีประโยชน์มากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้แนวทางการทำธุรกิจ หรือว่าการสื่อสาร เป็นเทคนิคต่างๆในการขายของ โอเค ความรู้เยอะแยะมากมายเลย มันจะมีประโยชน์สำหรับคนที่หาประโยชน์จากมันจริงๆ แต่ในทางกลับกันนะคะ มันก็น่ากลัวมากสำหรับคนที่เสพสื่อโดยไม่มีการวิเคราะห์หรือการพิจารณาใดๆ เพราะว่าสื่อโซเชียลเนี่ยอย่างที่เราเห็นบางทีก็มีเรื่องอิจฉาริษยา บางครั้งก็มีเรื่องการตบตีเข่นฆ่ากันเกิดขึ้น มันจะส่งผลเสียในด้านไหนใช่ไหมคะ เรารู้อยู่แล้วว่าสังคมที่เราอยู่เนี่ย บางครั้งปัญหาที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย เราต้องยอมรับว่ามันเป็นการนำเสนอของสื่อ ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้มันมันเกิดจากพฤติกรรมที่เขาเรียกว่าลอกเลียนแบบ ทุกคนเคยเห็นไหมว่าตอนที่มีข่าวในการยิงกันอยู่บนห้างหรืออะไรอย่างเงี้ย พอหลังจากนั้นไม่ถึงเดือน สองเดือน สามเดือนอะไรต่อมา มันก็จะมีข่าวประเภทนี้เกิดขึ้นอีก แล้วสื่อเนี่ยก็จะเจาะประเด็นเรื่อยๆ เพราะว่าเหมือนกับเขาก็ทำหน้าที่ของเขาคือการขายข่าว แต่บางครั้งเนี่ยการที่เราเสพสื่อข่าวสารด้านลบ หรือว่าละครอิจฉาริษยาที่ไม่ได้ทำให้เราเกิดปัญญา สิ่งนี้ค่ะ มันจะเป็นโทษต่อตัวเราเอง ในวันที่แพรมีโอกาสฟังคลิปของคุณก๊อตจิรายุนะคะ เอ่อ จากเกลานะคะ เขาจะพูดถึงเรื่องของการเสพสื่อ ว่าการเสพสื่ออะ บางครั้งเนี่ยที่เราเสพเข้าไปเนี่ยสื่อบางประเภทมันเปรียบเสมือนขยะ เหมือนกับว่าเราเอาขยะเข้ามาในหัว เปรียบเสมือนว่าเรานำขยะเข้ามาในบ้านของเราเอง พอนานวันไปเราเริ่มสะสมขยะที่มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนมันกลายเป็นนิสัย แล้วเราปฏิเสธสิ่งที่มันเป็นสื่อของด้านปัญญา เพราะสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่กระตุ้นในด้านของอารมณ์มากเท่าไหร่ แต่วันหนึ่งที่เราเจอปัญหาค่ะ ในวันที่เราสะสมขยะมากๆ เราจะไม่สามารถแก้ไขปัญหานั้นได้ เพราะว่าในสมองของเราในบ้านของเรามันมีแต่การสะสมขยะเข้ามามากมาย แล้วคนที่จะอึดอัดที่สุดคือใคร ใช่ค่ะ ก็คือตัวเราเอง แพรเริ่มแยกสิ่งนี้จากการที่แพรนั่งสมาธิ แล้วมันเห็นอะไรหลายๆอย่าง เห็นความคิดของเรา เห็นรูปแบบการใช้ชีวิตของเรา เห็นจิตของเราที่มันมันวุ่นวาย เราเริ่มแยกแยะแล้วว่า เฮ้ย สิ่งนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์ เราเอาเข้า แต่ว่าสิ่งไหนมันเป็นด้านลบ เราผลักออกดีไหม เพราะสิ่งที่เราเสพเนี่ย มันมีผลกับชีวิตเรามากเหลือเกิน เวลาที่เราเจอปัญหาแล้วไม่มีหนทางแก้ไข แต่ปัญหาเดียวกันคนอื่นกลับแก้ไขได้ ตรงนี้มันเกิดจากอะไรคะ มันเกิดจากปัญญา ถ้าเราสะสมคลังปัญญาในด้านดี และแน่นอนว่าเมื่อเราเจอปัญหา เราจะสามารถก้าวผ่านได้ง่ายๆ หรือไม่ก็เราก็จะมีหนทางในการที่จะเดินต่อ เพราะว่าสมองของเราก็จะเริ่มเรียบเรียงทุกอย่างที่เรามีในหัว เพื่อที่จะมาช่วยตัวเราเอง มันจะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราเลือกที่จะเสพ เสพในข่าวที่มันเป็นสิ่งดี เสพในสารคดีที่มันเป็นผลดี เสพในเรื่องของปัญญา เสพในสิ่งที่จะสามารถต่อชีวิตของเราได้ เพราะการสะสมคลังขยะอันมากมายนั้น มันเป็นโทษแบบมหาศาล ใครที่มีจิตใจที่วุ่นวายแล้วก็หาทางออกไม่เจอ ลองเลือกที่จะเสพดูนะคะ เผื่อว่าวิธีนี้จะสามารถช่วยคุณได้ เอาง่ายๆคือเราอยากเห็นสิ่งไหนในชีวิตเราขอให้เราเลือกเสพสิ่งนั้น การอยากมีชีวิตที่ดี แต่เราก็ยังเลือกที่จะไปเสพขยะ เอาขยะเข้ามาในบ้าน สิ่งนั้นอาจจะไม่ใช่คำตอบ หรือทำให้เรามีความสุขได้เลยนะคะ ทุกคนลองดูนะคะ เราเลือกที่จะเสพได้ เราเลือกที่จะเอาสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านของเราได้ ลองดูว่าหนึ่งเดือนเนี่ย ถ้าเราไม่เสพสิ่งที่มันเป็นลบๆเนี่ย ชีวิตเราจะมีความสุขขึ้นมากไหม อันนี้แพรยืนยันได้เลยว่าจากคนที่ปฏิบัติมาจริงๆ แล้วก็ใช้เทคนิคหลายๆอย่างในการฝึกปฏิบัติตัวเองนะคะ มันไม่ใช่ว่าเราจะไม่มีความหลงออกไปนะทุกคน มันจะมีบ้าง มีเผลอบ้าง แต่ว่าเรารู้เลยว่าสติเรามีมากขึ้น แล้วที่สำคัญนะคะ เรามีความสุขมากขึ้น เพราะอะไร เพราะเวลาที่เราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของใครอ่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่กับตัวเองมากที่สุด และสิ่งนี้ล่ะค่ะ เราจะเห็นคำตอบที่ชัดเจนขึ้น